สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมบ่าวแอม Channel นะครับวันนี้เราจะพามาชมสวนฝรั่งนะครับ ที่เราลงปลูกนะครับ นะฮะต้น ตอนนี้ผมปลูกประมาณช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่ฮะ ตอนนี้กำลังแตก ทำทรงพุ่มอยู่ครับตอนนี้ ผมทำทรงพุ่มอยู่ฮะ กำลังสวยครับผม กำลังสวยครับ ตอนนี้ผมปลูกพันธุ์หงเป่าสือนะครับ หงเป่าสือประมาณ160กว่าต้นนะครับกับกิมจูครับที่ลงปลูก กิมจูประมาณ120 140ครับ ตัวนี้ถ้ามันจับลูกนะครับผมจะลองปล่อยลูกดูนะครับ ไอ้ต้นละลูกนะครับถ้ามันจับนะ ผมลองปล่อยให้ดอกบานนะตอนนี้ เอาผมเด็ดยอดทิ้ง ดอกทิ้งหลายรอบแล้วครับ ต้นที่สวยครับ สวยๆ ถ้าจับลูกนะครับผมจะลองปล่อยลูกดูนะครับ พันธุ์หงเป่าสือก็จะจับลูกยากหน่อยนะครับ เพราะเขาชอบร่วงถ้าอายุต้นเขาไม่ได้ อายุต้นไม่ได้ปุ๋ยไม่ถึงเลยพวกนี้ ก็ปลูกหลายต้นนะ มีเยอะ เป็นพันธุ์ที่จับลูกยากแต่ว่าผลอร่อยฮะ พันธุ์หงเป่าสือเนี่ย ผลรับประทานเวลารับประทานอร่อยเนื้อสัมผัสดีนุ่ม นุ่มกรอบฟู หวานนะ ค่อนข้างรสชาติจะดีที่เหม็นดีที่สุดนะ ฝรั่ง หงเป่าสือ ผมว่ารสชาติดีที่สุดนะ ที่ผมกินมาลองกินมา ตอนที่ผมอยู่ กรุงเทพฮะผมลองซื้อกินดู อร่อยกว่า พันธุ์อื่นๆกิมจูอร่อยกว่าพันธุ์อื่นๆ ผมว่าอร่อยกว่าพันธุ์อื่นนะ ที่ผมกิน นะฮะจะเป็นแนวทางใครอยากปลูกนะ ดินที่ผมปลูกก็ไม่ดีมากเป็นดินทรายนะ ดินทรายดินร่วน ไม่ดีมากแต่ว่าการทำทรงพุ่มค่อนข้างจะดีกว่า ไอ้กิมจูนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกิมจู กิมจูต้นค่อนข้างไม่สวยมากนะ ตัวนี้เป็นพันธุ์กิมจูนะ กิมจูก็ไม่สวยมากเท่าไหร่ ผมว่าพันธุ์หงเป่าสือมันจะสวยกว่า โตเร็วกว่า เพราะเราตัวนี้เราลงปลูกพร้อมกันนะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์หงเป่าสือครับ ตัวนี้เอามาแจมเพราะว่าต้นกิมจูที่เราปลูกตรงนี้ มันตาย ปั๊บ พ่อผม ก็เลยเอาปลูกครับ ปรากฏว่า มีพันธุ์หงเป่าสืออยู่ในแปลงกิมจูครับ ตัวนี้กิมจู กิมจู4 เดือนเท่ากันนะกับหงเป่าสือ ไอ้ตรงโน้นนะ ไอ้เป็นพันธุ์หงเป่าสือครับเนาะ ตัวนี้หงเป่าสือ ไอ้ตัวนี้กิมจูครับผม กิมจูก็โตช้านะความรู้สึกผมว่าโตช้ากว่าหงเป่าสือนะ ความรู้สึกผม ที่ผมปลูกก็คือ ต้นพันธุ์ที่ตายเยอะก็คือเป็นกิมจูนะ กิ่งพันธุ์ตายลงหลุมแล้วก็ยังตาย ปลูกประมาณ160ต้นตายประมาณ20กว่าต้นนะ ปลูกเท่ากันจำนวนปลูกเท่ากันกับหงเป่าสือ แต่ต้นที่ตายเยอะกว่าหงเป่าสือหงเป่าสือ ตายไม่กี่ต้นเองครับตายประมาณ2ต้น ที่ผมลงปลูก ตอนผมลงปลูกก็มีรองก้นหลุมนะครับด้วยโดโลไมต์ โดโลไมต์ตอนนี้ผมใส่2รอบแล้วภายใน4 เดือน ไม่ได้สวยมากนะ พันธุ์กิมจู แต่กิมจูนี่ติดลูกง่ายกว่าหงเป่าสือเยอะนะครับ ลงปลูก ความรู้สึกผมคือถ้าเราลงปลูกถึง4 เดือนนั้นรากเขาจะ เดินเร็วถ้าอายุได้4 เดือนนะ สวยกำลังสวยต้นกำลังสวยครับเนี่ย ถ้าไม่ถึง4 เดือนมันโตช้าครับรากเดินไม่ดีพันธุ์กิมจูเนี่ย ไม่เหมือนหงเป่าสือ หงเป่าสือ2 เดือน3 เดือนก็ โตแล้วโตเร็วพันธุ์หงเป่าสือ ตัวนี้เป็นพันธุ์กิมจูนะนี่ก็กิมจู ดอกเยอะครับ แตกยอดพร้อมดอกครับผม4 เดือนกว่า เด็ดยอดทิ้ง2 รอบนะครับตัวนี้ขึ้นมารอบที่3นะ ที่ผมลองไว้ดู ว่าจะลองไว้ลูกดูครับเผื่อมันจับ ถ้ามันจับผมก็จะไว้ลูก1 ลูกต่อต้นนะ1 ลูกต่อต้น ลูกต่อต้น ตัวนี้ทีแรกมันเหมือนจะตายนะครับ มันขึ้นแค่ ยอด2 ยอดเนี่ย กิ่งต้นน่ะ จริงอ่ะมันตายละ ตายครับตายละ แต่เขาแตกมาใหม่ครับแตกออกด้านข้างด้านล่างนะ กำลังโต ตายยากนะพันธุ์หงเป่าสือ เป็นพันธุ์ที่ตายยากเวลาลงปลูกครับ แต่ติดลูกยากเหมือนกัน ตายยากแต่ก็ติดลูกยาก แต่ผลอร่อยที่สุด ที่ผมลองกินมา ดูดอกครับผม ดอกเขาออกเยอะ แต่ดอกทั้งนั้นครับ ดอกเต็มเลยครับผม พันธุ์ข้างๆเป็นกิมจูครับแถวต่อไปเป็นกิมจู แถวนี้เป็นหงเป่าสือ ผมจะพาดูเฉพาะเน้นๆเฉพาะหงเป่าสือนะครับ ต้นมันสวย มีดอกทั้งนั้นครับเราออกเต็ม ดอกเขา ดอกออกเยอะครับ ผมจะเน้นไว้เฉพาะสอง มันแตกแค่สองกิ่งนะเด็ดทิ้งแล้วเนี่ย แต่ทรงแค่สองกิ่งสองกิ่งบนเน้นแบบนี้ แต่ที่พวกมันโตไปแล้วก็ปล่อยมันไปครับ แต่แท้จริงผมต้องเน้นแบบนี้ มันแตกเป็นแบบนี้ มันได้ทรงพุ่มแบบนี้ครับ เด็ดยอดปั๊บให้แตกกิ่งสองกิ่งพอ ผมจะเน้นแบบนี้ บางทีเราก็เด็ดไม่ทันนะ เด็ดไม่ทันครับผมบางที สวยมากครับ พันหงเป่าสือเป็น โตเร็ว ใบเยอะพันเนี้ยหงเป่าสือใบเยอะ ใบเขาจะเยอะกว่า แน่นกว่า นี่ขนาดผมเด็ดตรง เนี่ยผมจะเด็ดตรงโคนกิ่งอะ โคนกิ่งตรงเนี้ย เนี่ย พยายามเด็ดตรงนี้ใบแก่ออกครับ เพราะตอนนี้มันจะเข้าหน้าฝนนะครับบางทีมันจะมีแมงแมลงอะไรพวกนี้มาซ่อนอยู่ ผมกลัวเพี้ยมันขึ้นผมก็เลย เอาออกหมดเลยฮะตรงโคนกิ่งฮะแบบนี้ แบบนี้ ผมจะออกหมดเลยฮะถ้ามีผมก็จะเห็นปั๊บผมก็ ออกเลยฮะ เด็ดออกเลย อย่าให้มันมี เด็ดออกเลยก็ได้เนี่ย เด็ดออกเลยครับ ลูกเยอะ ปลูกฝรั่งถ้าทำลูกได้ ดอกเขาจะออกมาพร้อมยอดใหม่ แทงยอดใหม่ปั๊บ มีดอกออกมาด้วยเนี่ย เด็ดยอดยอดแตกใหม่ ก็จะมีดอกออกมาด้วย ดอกเขาจะเยอะ ดอกเขาครับสวยอะ ดอกโตมากครับผมเนี่ย ดอกเต็มเลย เป็นพืช ผลไม้ที่น่าสนใจนะครับ พันธุ์หงเป่าสือ เพราะกิมจูใครๆเขาก็ปลูกกันนะปลูกเยอะ ที่วารินเนี่ยผมไม่เห็นเลย ที่อำเภอวารินผมไม่เห็นวางขายเลยพันธุ์ ไอ้หงเป่าสือ แต่กิมจูเห็นครับผมเห็นเยอะครับผม ตามตลาดเจริญศรีเลยพวกนี้มีเยอะ ไอ้ตามตลาดเจริญศรีพันธุ์หงเป่าสือก็ไม่เห็นนะไม่เห็นวางขาย ไม่ได้เยอะมากครับ ตัวนี้ก็ราวๆประมาณ เก็บ300หรือประมาณ300ครับผมหักที่ต้นที่พันธุ์กิมจูตาย <laughs> ตายเยอะกิมจู กำลังสวยครับ ทีนี้เราก็จะปลูกเป็นเหมือนเกษตรผสมผสานนะครับผมมีต้นกล้วยเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูต้นกล้วย กล้วยก็จะเป็นพันธุ์กล้วยเตี้ยนะครับผม ที่เราลงปลูก ตัวนี้เราก็จะมี แดงอโยธยา3ด้วยครับ2ต้น <laughs> เอาไว้ขยายพันธุ์นะ มีแค่2ต้นครับผมเขาแถมมาครับ ตอนผมไปซื้อต้นพันธุ์มาที่สามพรานนะต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมาคืออยู่ที่สามพรานนะผม เขาแถมต้นพันธุ์แดงอโยธ ยา3มา2ต้นนะ กำลังแตกทรงพุ่มครับ เอาไว้ทำพันธุ์นะผม ถ้ามีลูกขายเห็นเขาบอกว่ากิโลละ300นะครับ ไอ้ แดงอโยธยา3นะ ว่าหากินยากนะ หากินลูกยากคนเนี้ย เตี้ยที่เราปลูกนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้4 เดือนกันครับกล้วยปลูกพร้อมไอ้ฝรั่ง มีกล้วย ก็มีเผือกครับผม มีเผือก นี้เราปลูกกลางร่องกล้วยครับผม ปลูก2 แถวครับกล้วย2 แถวก็เผือก2 แถว แล้วก็จะมี มะกอกน้ำนะครับหรือมะกอกฝรั่ง ที่เราเรียกกันอยู่ตอนนี้ก็อายุ4 เดือนนะฮะ ต้นเขาจะโตเร็วมากครับผม4 เดือนปั๊บมีดอกแล้ว กล้วยเราก็จะปลูกเพิ่มบ้างนะครับผม เพราะตอนนี้คุณพ่อแกจะปลูกนะ แกขุดมาปลูกครับ ขุดที่ตรงต้นใหญ่ เพราะต้นใหญ่เขามีหน่อออกมา คุณพ่อก็จะขุดมาปลูกครับ ตอนนี้เราก็จะมีมะยงชิด ทูนเกล้าครับ ซื้อมาปลูกตอนนี้ได้ประมาณ1 เดือนครับลงปลูกได้ประมาณ1 เดือน2 เดือน1 หรือ 2 เดือนจำไม่ได้ผม มะยงชิดทูนเกล้า แล้วก็จะมีส้มโอด้วยครับผมเดี๋ยวพาไปดูส้มโอครับ อายุ4 เดือนเท่ากันครับอายุลงปลูก4 เดือน แตกยอดดีครับแตกยอด ก็จะแตกยอดดี ปลูกใส่ท่อครับ จะคุมหญ้าง่ายคุมน้ำง่าย แตกยอดดีครับ แตกยอดดียอดสวย ยิ่งเราสีดไอ แคลเซียมโบรอนนะใบเขาจะสวยจะเงา เขาชอบแคลเซียมโบรอนนะเวลาแตกยอดใหม่ๆ ต้นที่ไม่ค่อยสวยก็มีครับส้มโอ ตอนนี้ก็จะมีละมุด1 ต้นครับ ละมุด1 ต้น ละมุด1 ต้น มันจะจับลูกครับ มีลูกให้แล้ว จับลูกแล้ว ทีนี้ก็อายุประมาณ ขุดมาจากที่บ้านนะที่แรกที่บ้านนะลงปลูกแล้วได้ประมาณ2 เดือน 2 เดือนปั๊บพอดีผมทำร้านค้าที่บ้านนะก็เลย มันติดที่ตรงที่ทำร้านค้าก็เลยขุดมาปลูกที่นา ตอนนี้ได้ประมาณ6 เดือนนะ ละมุดอ่ะ กล้วยสวยตอนนี้ไอ้พ่อผมเคยปลูกกล้วยฮะ ครั้ง2 ปี3 ปีก่อนสวยมากเลยกล้วยตรงเนี้ย สวยประมาณนี้เต็มเลยเต็มตรงเนี้ย พ่อผมปลูก ตอนนี้เริ่มต้นปลูกใหม่ครับ ปลูกเที่ยวก่อนไม่ยกร่องขึ้นนะ ตอนนี้เรายกร่องขึ้นปลูกนะ มียกร่องกับไม่ยกร่องนะ พวกนี้เราไม่ยกร่อง แต่ปลูกครั้งแรกยกร่อง ที่ผมดู คือยกร่องจะสวยกว่า ยกร่องต้นเขาจะโตเร็วกว่าโตดีกว่า ครับตอนนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ ฝากรับชมรับ ติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอบคุณครับ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ